อยู่ด้วยกันแต่ไม่ค่อยได้เจอ เหมือนว่าเราฉันไกลห่าง บ้านที่มีก็ดูเหมือนห้องว่างก็เพราะเราห่างไกลกันแต่ในวันที่โลกต้องเยียวยา อาจจะมีระยะหลายสัปดาห์ เราได้กลับมาเจอกันที่บ้าน เราได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน เราต่างคนต่างทำงานเพื่อบ้าน และเราจะกลับมาเจอกันสักวันที่กักตุนไว้คือความหวัง จะไม่กักกันเราแบ่งปันเราจะถอดหน้ากากเข้าหากัน เราจะจับมือเดินไปด้วยกันได้เหมือนเดิม
วันนี้เสนอตอน ติงติงติงเชิญรับยาซอย 2
เบื่อจัง ทำไมคนเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยแม่
อรชร นั่งเงียบๆ ปิดปาก คนเยอะ คนเยอะ อย่าพูดมาก ยิ่งพูด ยิ่งเสี่ยงโควิด
โหแม่ เวลาออกสังคมหนูแคร์สื่อนะ เรียกชื่อหนูดีๆหน่อย อรชรอะไรล่ะ บอกว่าชื่อฮยอน เอาแม่ นั่นนะปราบกับน้าปันนี่ สงสัยเขามาหาหมอเหมือนกัน แต่เราไม่ต้องทักหรอกเนอะ โรงพยาบาลคนเยอะ เราไม่ควรพูดมาก
พระปราบแม่ปาน ทางนี้ทางนี้ มานั่งนี่ มานั่งนี่ คันปากอยากเมาท์มอยด้วย
อ้าวแม่ ไหนบอกว่าอย่าพูดไง เล่นซะดังรั่นโรงพยาบาลเลย โควิดได้ยินเสียงแม่หมดแล้วมั้งเนี่ย
ใครเป็นอะไรจ๊ะเนี่ยถึงมาโรงพยาบาลอะ
ฮยอนพาแม่มารับยาความดันทุรังสูง เฮ้ย ผิดตัวยา ยาความดันโลหิตสูง แต่รอนานมาก รอมาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ตรวจเลย
เออ น่ารัก รู้จักพาแม่มาหาหมอด้วย ต้องรอกันนานหน่อยนะ เพราะมีคนไข้เยอะมากๆ นี่ขนาดว่ามีโครงการนำร่องให้คนไข้4กลุ่มไปรับยาใกล้บ้านได้แล้วนะเนี่ย
อ้าวเหรอ มีโรคอะไรบ้างพ่อปราบ
มี4โรค เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หอบหืด และโรคทางจิตเวช
โหดีเลยพ่อปัญหาใหญ่ของโรงพยาบาลรัฐก็คือคนมารักษาเนี่ยมันเยอะทำให้ต้องคอยนานทั้งรอตรวจรอรับยามาทีก็ครึ่งวันแล้วนี่ถ้าตัดคนไข้ที่มารอรับยาออกไปอีกด้วยเนี่ยโหจะช่วยลดจำนวนคนมาโรงพยาบาลได้เยอะเลยนะ
แปลว่าถ้าใครเป็นคนป่วยสีโรคนี้ รับยาเองได้เลยเหรอนะปราบ
มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นโรงพยาบาลและร้านยาที่เข้าร่วมโครงการนี้เท่านั้น โครงการนำร่องมีมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีก่อน โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.แล้วก็ปิดโครงการวิจัยไปในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แต่ว่าบางโรงพยาบาลและร้านยาบางแห่งก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะ เพราะว่าเป็นโครงการที่ดีจะช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลได้
ดีจัง แล้วต้องทำยังไงบ้างล่ะ
พี่แจ๋วต้องรักษาตัวกับหมอที่โรงพยาบาลก่อน และก็แจ้งความจำนงกับพยาบาลว่าพี่ต้องการรับยาที่ร้านยาใกล้บ้าน เดี๋ยวหมอเขาตรวจเสร็จก็จะประเมินว่าผู้ป่วยสามารถรับยาที่ร้านยาได้ไหม ถ้าได้หมอเขาก็จะออกใบสั่งให้
ออกใบสั่ง อย่างนี้ฉันต้องไปเสียค่าปรับที่โรงพักอีกอะสิ
ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ใบสั่งแบบนั้นครับ ผมหมายถึงใบสั่งยา หมอเขาจะเขียนยาที่ผู้ป่วยต้องใช้มาให้นะครับ จากนั้นเราก็สามารถถือใบสั่งยาเนี่ยไปรับยาที่ร้านขายยาใกล้บ้านได้เลย แต่ว่ายาที่ผู้ป่วยได้รับจากร้านยาต้องเป็นตัวเดียวกันกับที่โรงพยาบาลจ่ายไว้เดิมนะ
แม่ว่าดีมากๆ โครงการเนี้ยจะช่วยลดเวลาที่เราจะต้องรอกันที่หน้าห้องจ่ายยาและลดความแออัดในโรงพยาบาลได้อะ ว่าแต่สำหรับแม่เนี่ยเรื่องเงินเรื่องใหญ่นะ ต้องจ่ายเพิ่มไหมเนี่ย
ผู้ป่วยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมจ้า ถูกใจแม่ใช่ไหมล่ะ
แน่นอนจ้ะ ของถูกของดียิ่งดี ถ้าได้ฟรีแม่ชอบ
แม่ปันชอบฉันก็ชอบ ว่าไงว่าตามกัน
แม่ชอบฮยอนก็ชอบฮยอนว่าตามแม่
งั้นกลับไป เราไปเช็คกับร้านขายยาใกล้บ้านเราทีละซอยกัน ว่าร้านเขานี่เข้าร่วมโครงการไหม ถ้าเข้าร่วมเราก็จะประหยัดค่าเดินทาง เพราะเราเดินไปกันเองได้ไง
เจ๋งไปเลย จะได้ประหยัดเวลาของฮยอนด้วย ไม่ต้องมาโรงพยาบาลกับแม่ฮยอนจะได้มีเวลาไปอยู่กับเจนนี่
เอาเถอะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปรับยาที่ซอย 2แล้ว
ก่อนจะไปรับยาที่ซอย2เชิญรับยาที่ช่อง2ก่อนนะแม่ เจ้าหน้าที่เรียกนานแล้ว
อ้าว เรียกตั้งนานแล้วทำไมไม่บอกเล่า แจ๋วสีมาแล้วจ้า พร้อมรับยาช่อง 2แล้วจ้า
อยู่รอดอย่างไรให้มีความสุขในยุคโควิด -19 โปรดติดตามละครชุด ครอบครัวรู้คิดพิชิตโควิด -19 ได้ในตอนหน้านะครับ